เราแบนทิ้งไม่ได้เลยนะอี อุ้ยไอสัตว์เอ้ย คือบาลูไม่เหมาะว่ะ เหี้ยบั๊กเข้ามาไวสัตว์เลยพวกมึงนี่อะไรกันเนี่ย เอ้า ก็ไปตายกันโอ้ โอ้ มันชุบอยู่ซ้าย แล้วมึงหันไปทำไมโอ้ย ดูมันเนี่ย มันก็ยิงอ่านไปเลยไอ้เหี้ยมึงมาโชว์เท่อีกแล้วไอ้กูเบื่อจังเลยว่ะ คุยแต่วางของโคตรแปลกประหลาดไม่เคยเห็นใครวางของแปลกขนาดนี้มาก่อน สวัสดีครับพี่สายเป็นไงบ้างก็เหนื่อยนิดนึงจ้ะแต่ก็โอเคพี่นอนพักผ่อน มาได้อยู่ กูเดินไล่ดูตรงนี้นี่แหละ สัตว์ โอ้เฮีย เป็นเฮียอะไรกันไม่ดู มันก็เถิบมาสิวะไอ้เหี้ยมึงจะได้ไม่โดน ชิบหายทำอย่างนั้นไม่ไอ้นี้หมด ไอ้เชี่ยเออแล้วมึงก็ไม่ปิงโอ้ย คุย กูทุกที กูทุกครั้งเลยอ่ะทำไมต้องเป็นกูที่ต้องแก้เกมให้พวกมึงอ่ะมึงเป็นอะไรกัน โอ้ย แล้วพวกมึงก็เล่นแต่ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม มึงเปลี่ยนห้องกันบ้างดิ เป็นเหี้ยอะไรกันชอบเล่นแต่ห้องเดิมๆ โอ้โหย สัตว์หัวร้อนแล้วนะไอ้เหี้ย ทำไม กูต้องเป็นคนที่เช็ด ก้นให้มึงตลอดวะ มึงเล่นเคฟมึงเล่นคาเวล่ามึงไม่ได้มีความน่ากลัวมึงไปเล่นแล้วมึงต้องเอาปืนไปจ่อเขาแทนที่มึงจะวิ่งวนเรื่อยๆเพื่อเล่นง่ายๆไม่เอา เพราะมึงก็รู้เดี๋ยวเขาก็ต้องเอาแจ็คโคมาแก้ทางมึงมึงก็ยังจะเล่นที่เดิม โอ้ย เออควายเอาเข้าไป โอ้ยคิ โอ้ยอ่ะ กูหลบแล้วไอ้เหี้ย แย่งคิวกูอีกอะ เอาเข้าไป ไอ้สัตว์ เนี่ยมึงเห็นไหมจังหวะที่ฝั่งเขาสวนมา มันช่วยอะไรกูบ้าง ไม่มี มีกูเนี่ย กูเล่นอยู่คนเดียวมันทำเหี้ยอะไรกัน ไอเธอไหมอ่ะกูเข้าใจได้เพราะมันต้องไปเจาะพอเจาะซ้ายเสร็จมันต้องหนีพอแฟนเสร็จมันหนีเลยเออกูเข้าใจได้อันนี้ แต่ครับพี่เต๋า ทำอะไรเมื่อกี้ มึงทำเหี้ยอะไร กูยังไม่เห็นมึงทำอะไรทำหาหิวอะไรสักอย่างเลย ไอสัตว์ยืนเกาไข่ตัวเองอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยเกาจนสั่นไอ้สังคังแดกแล้วมั้ง แล้วแกอีกแกซ้ำแกสาก กูเนี่ย เป็นกูทุกที สบายใจกูเยอะ นั่นไงล่ะ คนตายก็ดูกล้องไป วิ่งไม่สนหีสนแตนอีกเนาะ เฮ้ยเหี้ย ไอสัตว์เอ้ย เชี่ยแม่งเห็นกูพอดี ไม่งั้นน่าจะเล็งริมๆไว้ก่อนว่ะ แต่มันเหี้ยสันดานเลยหมอแพ้ช่างแม่งควร3 นัดไม่ตายคือเหี้ยอะไรวะ บอกโลสกิลอินโชกับ ฟังคนที่สองเล่นแต่ที่เดิมๆแล้วติดเป็นนิสัยพวกคนไทยส่วนใหญ่คนไทยเป็นบ่อย ไม่จริงๆอ่ะมันยึดติดเกินคือมึงเปลี่ยนห้องไปก่อนก็ได้แล้วมึงก็ค่อยกลับมาแก้ทางแต่อันนี้คือแบบมึงไม่ทำอะไรเลยจนกูต้องมานั่งเคลียร์ให้ มันเป็นทุกครั้งมันเป็นอย่างนี้ พี่เล่นกับคนไทยอ่ะจะเจออย่างนี้ทุกครั้งมึงเล่นที่เดิมมึงเซ็ตของที่เดิมโดยที่มึงไม่มีการประยุกต์ทั้งสิ้นมึง หนูคิสกะ โอ้อะลองดูเฟเลียมีที่ให้ติดกันเยอะไม่ติดนะมันติดอยู่ที่เดิมแล้วพอพังของแล้วก็มาโวยใส่กูว่าทำไมกูไม่กันนู่นนี่แล้วกูกันยังไง กูจะกันให้มึงยังไง มึงเล่นแต่ที่เดิม มึงให้กูช่วยอะไร ควายเอ้ยแล้วพวกมึงก็ไม่เข้าไปกัน ตามสบายนะอ่ะ กูจะพีคให้ ควาย เล่นตามสบายอ่ะกูรออ่ะกูรอก็ได้ อ่ะกูนอนรออ่ะตามสบายนะ ไอ้เหี้ย กูนอนรออ่ะ ตายหาชิบหาย ไปโทรมาซาทุกสุขดิบกับกูนะ
One eternity later.
กลับมาแล้วจ้า แหมคุยซะนานเลยแหม ล่าสุดเพื่อนฟิล เรานะจ๊ะกำลังจะมี ผู้สาว นะจ๊ะผู้สาวที่ เป็นลูกครึ่งนะจ๊ะโอ้โห คุณฟิลเราหายสเปคขึ้นแล้วอะอัปเกรด แล้วนางก็ดันมีใจซะด้วยก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณฟิลนะครับ My Power List ด้วยนะจ๊ะ ให้กำลังใจกดหนึ่ง นะจ๊ะกดหนึ่งอย่างเดียวกดหนึ่งอย่างเดียวอย่ากดอย่างอื่นกดหนึ่งอย่างเดียวให้กำลังใจเขาหน่อยนะ เขา กำลังไปค้นพบตัวเองอยู่กดหนึ่งมากดหนึ่งมา ไม่ต้องกดเยอะเดี๋ยวคีย์บอร์ดสึกเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวโทรศัพท์พังไม่ต้องกดเยอะกดทีเดียวพอ มึงจะสแปมข้อความทำไม บอกอยู่ว่ากดทีเดียว โอเคเดี๋ยวอ่านแชทนะ เมื่อกี้ พยายามตั้งใจเล่นอยู่นะพยายามตั้งใจเล่นอยู่ไม่ได้ทิ้งนะไม่ได้ทิ้งไม่ทิ้งแต่อย่างใดนะพยายามตั้งใจเล่น อะไรนะอีหมอ โอ้โห skill issue ชิบหายเลยไอคิวเอ้ย ไปเจอสาวต่างชาติ พี่ก็เลยบอกว่า ก็คุยไปเรื่อยๆแล้วเหมือนนางจะดูแบบมีใจด้วยนะ เป็นคนมีใจ พวกมึงโหดร้ายกันมากเลยนะไอ้เหี้ย เฮ้ยตกใจไอ้สัตว์ โอ้ย โอซาโล ไอ้สัตว์ไมค์กูไม่ติดแกเป็นโรคอะไรเนี่ย โอ้โห ใครบอกลูกซองเกมนี้ไม่โอพีนี่กูไม่รู้จะพูดยังไง บักเขาไง อยู่ กับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัวให้มีความสุขดีกว่า ยิ่งเราเป็นอย่างเงี้ยเราพยายามอย่าแบบอย่าเศร้ายิ่งเศร้ามันยิ่งใจถูกเก็บ เพราะฉะนั้นแล้วมีความสุขและดมกาวไปกับพี่ดีกว่า <laughs> โอ้ยเฮียทำไมวันนี้แม่งมีแต่คนมาปรับทุกข์กูเนาะ มาว่าสัตว์ สวย คุมเกมดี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 เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากคุมดี ไอ้เหี้ยมองไปจ่อเหี้ยนะ เดี๋ยวมึงจ่ออะไร เชียล่างบนก็เข้า ใครก็ได้ฮิวกูทีอ๋อไม่มี เด็กดีกว่า เดินจงกรมไม่ไหลสัตว์เดินขนาดนั้น กูเหม่ออะไรเนี่ย เมื่อกี้เหม่อเฉยจู่ๆตัวเองก็เหม่อ What the fuck เหมือนกูรู้นะว่าวอลเคจะทำอะไรอ่ะเหมือนกูรู้นะ เหมือนกูรู้เหมือนกูจะรู้เหมือนกูรู้นะว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ ไม่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นวอลเคลลี่ใช่ไหมเห็นวอลเคลลี่ตั้งมันตั้งเป้าแล้วมันจะไปอีกทางพี่เลยแบบ ให้มันโฮไว้ก่อน เพราะเมื่อกี้ไลออนนะมันจะเดินเข้ามาใช่ไหมแต่ว่ามันโดนไอ้ alarm ก่อนพี่เลยอ่ะโฮไว้ก่อน ฮะ what ไม่ตายเดี๋ยว อะไรบูอ๋อบูท ฟินก้าบูทโอเคโอเคเก็ตละเก็ตละ อ่ะว่าแล้ว เออเยี่ยม สวยค่อยๆไม่ต้องรีบ สวย เออ สวยมากเยี่ยม จู่ๆ skill ก็อินชูซะอย่างนั้นน่ะ ไอ้คิวฟูชิเจโรอ๋อมันแปลว่าไอ้นี่ฉันจะสอนแกให้รู้ถึงความกลัวที่แท้จริงเองเออใช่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  ใช่ใช่มันแปลอย่างนี้จำได้ละ งงอยู่เดี๋ยวนะคิวฟู ใช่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  เมื่อกี้ไปอ่านว่าไอ้เรียวฟู เมื่อกี้ไปอ่านเรียวฟู อันนั้นคนละอย่างกันไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว เออไอ้เหี้ย กูนึกว่าโดนไอ้สัตว์เอ้ยจบเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามา ไอ้เหี้ยกูนึกว่าโฮโลแกรมไอ้สัตว์ ลืม ไปว่าถ้ามันใกล้ขนาดนั้นปืนมันต้องโผล่ลืมตัวโทษที ไอ้เหี้ยลืมเฉยเลย เอ้ย เอ้ามาแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยมาอย่างไวเลย เนี่ยไอ้จังหวะเมื่อกี้มึงไม่โยนเว้ยเมื่อกี้ C4 จากหนักๆได้เลยเปิดได้2ตัวด้วย สวย เอา C4 ดักเอา C4 ดัก เอ้ยได้อยู่เว้ย กูในเหี้ยอะไรฆ่าไป3ตัวไอ้สัส พวกหน้าหี กาก โทษทีนะ 3-0 อุ้ย สกอร์คุ้นๆ เอ้าเขาด่ากันเรากากแล้วไงอ่ะ เราพา comeback นะเว้ยใช่ไหม กูพาเพื่อน comeback ได้ตั้ง3ตาติดอ่ะ มาด่าเรากาก มึงทำอย่างกูได้ป่ะไอ้สัส